ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ท่านเอกอัครราชทูต ท่านผู้ช่วยทูตทหาร วิทยากรและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสู่ประเทศไทย และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับทุกท่านสู่การประชุมสัมมนาทางวิชาการนานาชาติ 2567 ในวันนี้ จากสถานการณ์ความมั่นคงทั้งในระดับโลกและระดับภูมิภาคที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว นำมาซึ่งความท้าทายด้านความมั่นคง ที่มีแนวโน้มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆทั่วโลก อันจะเห็นได้จากสงครามรัสเซียยูเครน สงครามอิสราเอลฮามาส สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลอิหร่าน สถานการณ์ไต้หวัน และข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ รวมทั้งสถานการณ์สู้รบในเมียนมา อันนำไปสู่ความตึงเครียด และความซับซ้อนทางภูมิศาสตร์ของโลกที่เพิ่มขึ้น จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้หลายฝ่ายต้องตระหนักถึงความสำคัญในการสร้างสันติภาพให้มากขึ้น เพื่อมุ่งสู่ภาพแห่งความสงบสุขของโลก และหันมาร่วมมือกัน ปรองดองกัน ซึ่งเป็นทางออกที่ทุกคนปรารถนา โดยเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา ท่านเลขาธิการองค์การสหประชาชาติ แถลงในการประชุมเตรียมการเพื่อการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งประชาชาติ ถึงลำดับประเด็นสำคัญสำหรับการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในปี 2567 โดยกล่าวว่า สันติภาพของโลกกำลังถูกคุกคามมากขึ้น โดยมีสาเหตุมาจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ การแบ่งขั้วทางอำนาจ และความไม่เท่าเทียม โดยที่ประชุมเน้นย้ำถึงความสำคัญของสันติภาพเป็นเป้าหมายลำดับแรก พร้อมทั้งเรียกร้องให้รัฐสมาชิกขององค์การสหประชาชาติ ให้ความสำคัญกับการถกสนทนาถึงการแก้ปัญหาความขัดแย้ง และผลักดันสันติภาพไปทั่วโลก รวมถึงเน้นย้ำความจำเป็น ในการสร้างความขัดแย้งแก่สันติภาพโลก และขยายกรอบความมั่นคง วาระเพื่อสันติภาพฉบับใหม่ สมาชิกอาเซียนรวมทั้งประเทศไทย ย่อมได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ ภายใต้การแข่งขันของมหาอำนาจในภูมิภาคด้วยเช่นกัน กระนั้นก็ตาม อาเซียนถือเป็นจุดยึดของสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาเป็นเวลาร่วม 50 ปี ปัจจุบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 5 ของโลก ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้นำในเรื่องของภูมิภาคนิยม และหลักการพหุภาคีนิยม ด้วยจุดแข็งนี้ หากอาเซียนมุ่งสู่การเป็นอาเซียนที่เชื่อมโยง ยั่งยืน เป็นเอกภาพ และยืดหยุ่นมากขึ้น ได้ตามความมุ่งหมาย จะไม่เพียงช่วยปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของอาเซียน และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภูมิภาค หากยังส่งผลให้อาเซียน สามารถเผชิญกับความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ ภูมิเศรษฐศาสตร์ และการจัดการกับความท้าทายในระดับภูมิภาคและโลก ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วได้ ทั้งนี้ประเทศไทยในฐานะสมาชิกอาเซียน ซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับทุกฝ่าย มีความเหมาะสมที่จะแสดงบทบาทในการเป็นโซ่ข้อกลางเชื่อมโยงประเทศต่างๆ รวมทั้งประเทศมหาอำนาจ ให้เข้ามามีส่วนร่วมกันในการพูดคุยประเด็นที่เกี่ยวกับสันติภาพ และเสถียรภาพในภูมิภาคได้เป็นอย่างดี กระทรวงกลาโหม โดยสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ เล็งเห็นถึงความสำคัญกับการมีบทบาทของกองทัพไทย ในการสร้างสภาวะแวดล้อม และความไว้เนื้อเชื่อใจ ที่เอื้อต่อการสร้างสันติภาพในภูมิภาคภายใต้สถานการณ์ที่ไม่แน่นอน จึงนำไปสู่การจัดประชุมสัมมนาทางวิชาการนานาชาติ 2517 ในหัวข้อสันติภาพที่ยั่งยืนภายใต้การเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งต่อการขยายความร่วมมือระหว่างประเทศ และระดับโลกต่อไป ผมขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนช่วยในการประชุมสัมมนาทางวิชาการนานาชาติ 2567 ครั้งนี้ให้เกิดขึ้น ผมหวังไปอย่างยิ่งว่า ผลจากการแลกเปลี่ยนมุมมองที่หลากหลาย จะนำไปสู่ข้อเสนอแนะในการสร้างสังคมที่สงบสุข และเท่าเทียม รวมทั้งเป็นพลังในการร่วมกันผลักดันและขับเคลื่อน เพื่อกำหนดอนาคตที่มีสันติภาพและความเสมอภาค ทั้งต่อประเทศไทยและโลกนี้อย่างที่ตั้งใจไว้ ผมหวังว่าผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้รับความสะดวกสบายและความประทับใจในระหว่างพำนักในประเทศไทย ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการประชุมสัมมนาทางวิชาการนานาชาติ 2567 ในหัวข้อ สันติภาพที่ยั่งยืนภายใต้การเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ ณ บัดนี้ขอบคุณครับ Thank you very much.
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ประธานในพิธีในวันนี้สำหรับ Thailand Security Dialogue. Ladies and gentlemen, the official opening of Thailand Security Dialogue 2024 with His Excellency Minister of Defense declaring open the event. And now, ladies and gentlemen, we would like to take this opportunity for group photo session. We would like to invite for the first shot, please.